Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย นี่มี สาม เล่มจบนะครับ เกิดใหม่ชาตินี้ไม่ขอเป็นศิษย์ในสำนักนะครับผม สาม เล่มจบ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Inktreebook นะครับแล้วก็แต่งโดยวั่งซานซานครับผม อันนี้เป็นนิยายแปลจีนนะครับ น่ารักมาก อันนี้จะเป็นพระเอกนะครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็นนายเอกนะครับผมนายเอกจะฝึกเซียนอยู่สำนักสำนักหนึ่ง ส่วนพระเอกจะเป็นมังกร พระเอกเป็นมังกรเยอะนะในนิยายจีนนะครับผมอ่ะคือเนื้อเรื่องมันจะเปิดเรื่องมาเลย เรื่องนี้คือจะเป็นแนวฝึกเซียนแล้วก็ผจญภัยนะครับ อยู่ๆนายเอกก็ย้อนเวลากลับมาแล้วพยายามจะหนีออกจากสำนัก เพราะว่าเหตุการณ์ในอนาคตมันทำร้ายจิตใจนายเอกมากนายเอกคืออยู่ในสำนักต่อไม่ได้แล้ว เพราะมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับนายเอกขึ้นนั่นเองนะครับผมจะมีต่อสู้แฟนตาซี ใช้พลังยุทธด้วยเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้สนุกมากนะครับแนะนำให้ไปลองหาซื้อหาอ่านกันดูน่ารักดีมันมากครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะ คือสนุกมากจริงๆ ของแถมในเล่มน่ารักมากนะครับผม คือเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามมีของแถมคือดีมากจริงๆเนี่ยยิ่งแบบอันเนี้ยเป็นโปสการ์ดสวยมากนะครับ ไปลองหาซื้อหาอ่านกันได้นะ เรื่องนี้ดีจริงๆครับผม โดยเนื้อเรื่องเขาจะเริ่มจากที่นายเอกกลับมาอยู่ในร่างของตัวเองเมื่อ สิบ ปีก่อน ก่อนที่ตัวเองจะขาหักครับนายเอกฟื้นขึ้นมาป่วย เพราะว่าอยู่ๆก็ย้อนเวลากลับมาเนาะแต่ว่าคือคิดเลยว่าแบบยังไงก็จะไม่อยู่ในสำนักอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า สิบ ปีต่อจากนี้มันแย่เหลือเกิน คืออาจารย์กำลังจะรับลูกศิษย์คนใหม่มานายเอกของเราชื่อเผยอินซูนะครับ เผยอินซูเป็นเซียน ฝึกเซียนอยู่ในสำนักสำนักหนึ่ง เป็นสำนักที่ยิ่งใหญ่มากใหญ่โตมากนะครับ มีอาจารย์ที่เก่งกาจอยู่คนหนึ่ง อาจารย์คนนี้มีศิษย์อีกสามคน ก็เป็นศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รองศิษย์พี่สามเนาะ แล้วเป็นเผยอินซูนายเอกของเรา คือตอนเริ่มมานายเอกจะเป็นศิษย์คนเล็กนะครับผม พี่ๆเขาเอ็นดู เพราะว่าเผยอินซูคือหน้าตาดีมาก งามหยดย้อยสง่างามสุดๆ ใครๆต่างก็เอ็นดูนะครับ อาจารย์ก็รักก็หลง มีคนให้ของวิเศษมา แต่ปรากฏว่าตอนที่นายเอกฟื้นกลับมาครับ มันจะเป็นช่วงที่อาจารย์รับศิษย์คนใหม่มาเลยมีศิษย์น้องเล็กมาอีกคนนึงนายเอกเป็นศิษย์พี่สี่เนาะ เป็นศิษย์พี่สี่ไป แล้วนายเอกระลึกว่าเหมือนศิษย์น้องคนนี้จะเกลียดตัวเองมาก ทำไมถึงเกลียดตัวเอง ไม่รู้แต่ว่าจะพยายามแย่งทุกอย่างจนทำให้ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รองศิษย์พี่สามไม่ชอบตัวเองอาจารย์หาว่าตัวเองเป็นศิษย์อกตัญญูนายเอกคิดว่าจะไม่ทำอะไรให้ต้องเกิดเรื่องเหมือนเมื่อชาติที่แล้วแล้ว เพราะว่านายเอกเคยไปวอลแวร์ครับทำให้ศิษย์พี่รองมาทุบขานายเอกจนแหลกละเอียด ไม่สามารถเดินได้อีกเลยครับนายเอกฝังใจมากคือกลัวมากว่าตัวเองจะเดินไม่ได้ เพราะว่าตอนที่ตัวเองเดินไม่ได้แล้วมันเกิดเรื่องมากมายเราเสียชีวิตไปทั้งๆที่นอนอยู่บนเตียงไปเรื่อยๆเป็นสิบปีนะครับนายเอกคิดว่าตัวเองจะไม่เอาอะไรละ วันนั้นคือตื่นมาป่วยแหละ แต่ว่ารู้ว่ามันจะเป็นวันที่อาจารย์นะจะพาศิษย์น้องเล็กมา พอศิษย์น้องเล็กมาถึงปุ๊บนายเอกเอาของที่อาจารย์ให้มาแล้วตัวเองรักมากให้กับศิษย์น้องเล็กไปเลยนะ บอกว่าเออเอาไปเลยนะ ให้เพราะว่าไม่ได้มีของเตรียมไว้ให้เราป่วยครับอาจารย์เห็นนายเอกของเราป่วยบอกให้ไปพักผ่อนซะพวกศิษย์พี่ทั้งสามเลยชวนไปแช่บ่อน้ำร้อนที่ภูเขาเป็นบ่อน้ำวิเศษนะครับที่จะทำให้กระชุ่มกระชวยนายเอกพาไปก็ไปไปแช่น้ำเสร็จปุ๊บปรากฏว่ารู้สึกว่ามีงูอะไรก็ไม่รู้เลยอยู่ที่ขาตัวเองแล้วนายเอกกลัวงูมากครับเพราะว่าตอนที่ขาหักในชาติที่แล้วนะแล้วนอนไม่ได้มีงูตัวหนึ่งที่มันเลื้อยอยู่บนตัวนายเอกแล้วนายเอกขยะแขยงความรู้สึกนั้นมากกลัวงูมากแต่ว่าตัวเองอะขยับตัวไม่ได้หนีไปไหนก็ไม่ได้เลยกลัวจนสลบไปเลยนั่นเองทำให้นายเอกฝังใจว่าแบบกลัวงูสุดๆเลยนายเอกบอกพี่ๆนะครับศิษย์พี่ก็ไม่ไม่เห็นมีงูเลยพอดำไปดูไม่เจองูเหมือนกันนายเอกเลยขอตัวขึ้นมาก่อนปรากฏว่าเอ้ยเจอคราบงูจริงๆเป็นคราบงูดำนะครับงูดำตัวนี้น่าจะบำเพ็ญมานานกลายเป็นเจียวละนั่นเองนะครับไอ้คราบงูอันเนี้ยสามารถเอาไปทำเป็นของดีสำหรับสวมใส่เป็นของป้องกันตัวได้ศิษย์พี่ใหญ่เลยเดี๋ยวจะเอาไปบอกอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวจะเอามาทำให้นายเอกเป็นชุดนายเอกของไม่ต้องก็ได้คือนายเอกใจจะไม่อยากอยู่ที่สำนักแล้วอยากจะออกไปข้างนอกแต่ว่าติดที่นายเอกยังบำเพ็ญไม่ถึงขั้นที่จะสามารถลงจากเขาได้อาจารย์ไม่ให้นายเอกลงจากเขาครับคือนายเอกไปขอแล้วนะว่าเอออยากจะไปข้างนอกเพื่อที่จะไปศึกษาหาประสบการณ์ในโลกมนุษย์แต่อาจารย์ไม่อนุญาตศิษย์พี่สาวก็เป็นคนค่อนข้างร่าเริงแจ่มใสนะครับมา บอกว่าจะลงไปทำภารกิจที่โลกมนุษย์ให้ไปด้วยกันไหมชวนนายเอกไปนายเอกเลยไปนะครับศิษย์พี่สามค่อนข้างเป็นคนเสเพนิดนึงพานายเอกไปหอคณิกาเพื่อไปเปิดประสบการณ์ของนายเอกปรากฏว่าไปแล้วเจอนักพจน์มารครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเซียนเนาะฝึกเซียนกับฝึกนักพจน์มารเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่ว่านักพจน์มารคนนี้ดันถูกใจนายเอกเหมือนจะมาก้อรอก็ติดกับนายเอกแต่นายเอกไม่ได้สนใจนะครับจนกระทั่งโดนปีศาจจิ้งจอกกึ่งๆมาช่วยนายเอกหนีจากนักพจน์มารนะครับให้เข้าไปในเมืองจิ้งจอกแล้วนายเอกโดนผนึกพลังอยู่เพราะว่ามีเรื่องกับนักพจน์มารนี่แหละปีศาจจิ้งจอกบอกว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีคลายผนึกนะแต่ว่าต้องไปกราบไหว้ฟ้าดินกับปีศาจจิ้งจอกคือเข้าพิธีแต่งงานแล้วจะทำให้ได้อวยพรทำให้กลับมาใช้พลังได้เหมือนเดิมนายเอกเลยอ่ะไปก็ไปนะครับไปถึงไปกราบไหว้ฟ้าดินแต่ปรากฏว่างูตัวนั้นนะครับพระเอกของเรานะไม่ยอมไม่ยอมให้นายเอกแต่งงานกับใครออกมาอาละวาดครับทำลายพิธีแต่สรุปนายเอกได้กราบไหว้ฟ้าดินจริงๆนะเอออ่ะโอเคจบไปแต่เจียวก็พานายเอกออกมามัดพดมารก็ไม่ได้นายเอกไปอันนี้ไปลองหาอ่าน detail เอานะครับในเรื่องมันยาวมากเสร็จแล้วพอออกมาจากปีศาจจิ้งจอกอะครับผมนายเอกกลับไปที่ภูเขานายเอกก็ยังไม่วางใจศิษย์พี่ศิษย์น้องของตัวเองเลยจริงๆคือทำใจสนิทสนมด้วยไม่ได้เพราะว่าตัวเองถูกด่าถูกว่าถูกทำร้ายมาในชาติที่แล้วก็กลัวแล้วนายเอกเอาน้องจิ้งจอกมาด้วยนะครับน้องจิ้งจอกตอนนี้มีสามหาง บำเพ็ญมาเหลือหางอยู่สามหางนะครับพามาอยู่ด้วยสนิทกับน้องจิ้งจอกน้องจิ้งจอกเป็นตัวเมียนะมันก็จะมีอีเวนต์นะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีเทศกาลงานแข่งสำหรับเซียนจากหลายสำนักมารวมตัวกันอาจารย์ให้แต่ละคนไปเก็บตัวฝึกนายเอกไปเก็บตัวฝึกจนทะลวงขั้นได้เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกที่เป็นเจียวมีพลังแก่งกล้าพอถึงตอนช่วงก่อนที่จะแข่งนายเอกขอออกไปเที่ยวชมโลกเพราะว่าตัวเองฝึกเซียนมาถึงขั้นที่สามารถออกจากภูเขาได้แล้วเลยออกไปนะครับออกไปคนเดียวกับน้องจิ้งจอกแล้วก็เจียวตัวหนึ่งคือพระเอกนั่นแหละออกไปด้วยกันสามคนเสร็จแล้วนายเอกอะครับพอออกมาจากภูเขาแล้วคือทำลายพันธนาการที่พวกพี่เขาให้มาเป็นแบบของวิเศษไม่เอาสักอย่างปรากฏว่าพระเอกรู้สึกว่านายเอกถูกทำของนะเป็นหนอนกู่ที่อยู่ในร่างแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนอนที่ดีนะนายเอกคิดว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้เอาหนอนกู่ออกนายเอกไปที่ตลาดมืดครับเพื่อที่จะเอาหนอนกู่ออกมีหมอผีที่ทำได้นะแต่ปรากฏว่าหมอผีคนนี้เป็นคนสนิทของศิษย์พี่รองที่เป็นคนเอาหนอนกู่มาใส่นายเอกนั่นแหละหมอผีบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสิเพราะว่าจะไปติดต่อกับศิษย์พี่รองก่อนนายเอกโอเคได้นะตอนที่จะไปพักครับปรากฏว่าไปเจอกับปีศาจจิ้งจอกอีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้อาวุโสปีศาจจิ้งจอกคือคนที่นายเอกได้กราบไหว้ฟ้าดินด้วยนั่นแหละผู้อาวุโสปีศาจจิ้งจอกมาพูดคุยกับนายเอกบอกว่าจริงๆแล้วนายเอกเป็นเมียตัวเองแล้วนะเพราะกราบไหว้ฟ้าดินกันไปแล้วแต่ว่าพระเอกไม่ยอมครับพระเอกตอนแรกไม่รู้ว่าฮูหยินแปลว่าอะไรก็เลยบอกว่าตัวเองเป็นฮูหยินของนายเอกนะปีศาจจิ้งจอกชะงักไปนิดนึงว่าอ้าวนี่ขนาดราชาปีศาจมังกรยังจะต้องเป็นฮูหยินของนายเอกเลยเหรองั้นตัวเองต้องเป็นฮูหยินด้วยหรือเปล่าแต่ว่าจะให้ผันตัวไปเป็นลับก็ทำไม่ได้ขอเป็นพี่ชายแทนก็แล้วกันบอกนายเอกว่าเออเดี๋ยวจะเอากู่ออกให้นะคือเป็นปีศาจจิ้งจอกที่ดีมากครับคุณธรรมสูงส่งอันนี้ก็ครบแล้วตัวละครหลักสี่ตัวเนาะนายเอกพระเอกใช่ไหมครับมีปีศาจจิ้งจอกมีน้องจิ้งจอกตัวน้อยอีกหนึ่งตัวพอทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าพี่รองตามมาเจอนายเอกพอดีตอนนั้นกู่ถูกทำลายพี่รองเลยบาดเจ็บนะครับเรียกขอให้อาจารย์มาช่วยอาจารย์มาครับมาสู้รบปรบมือพี่รองเห็นจิ้งจอกตัวน้อยแล้วโมโหเพราะว่าจิ้งจอกตัวน้อยเนี่ยต้องล่อลวงนายเอกแน่เลยเลยฆ่าจิ้งจอกตัวน้อยไปนายเอกเสียใจมากร้องไห้หนักมากนะครับศิษย์น้องออกมาตามด้วยศิษย์น้องเล็กจริงๆแล้วเมื่อชาติที่แล้วไม่รู้ยังไงนะครับแต่ว่าชาตินี้รู้สึกว่าอยากอยู่กับศิษย์พี่สี่มากๆเลยพอเห็นศิษย์พี่สี่ร้องไห้หนักมากตัวเองก็เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างทำให้กลายร่างครับกลายเป็นเจ้าสำนักเฉยเลยคือจริงๆแล้วอ่ะศิษย์น้องเล็กคือเจ้าสำนักที่ใช้วิชาบางอย่างเพื่อที่จะฝึกตนให้ up level ไปอีกระดับหนึ่งพอเห็นนายเอกร้องไห้หนักมากเลยบรรลุ ได้ยังไงไม่รู้มีพลังกลับมากลายเป็นเจ้าสำนักเหมือนเดิมนะครับแล้วเจ้าสำนักช่วยสู้กับเจียวกับปีศาจหมาป่านะครับเสร็จแล้วพานายเอกกับสำนักไปแล้วผนึกความทรงจำของนายเอกทีนี้นายเอกจำไม่ได้ครับขังพระเอกกับปีศาจจิ้งจอกไว้ในหอเก็บปีศาจครับแล้วนายเอกก็จำไม่ได้นะครับรู้แต่ว่ามีความฝังใจกับพวกศิษย์พี่ตัวเองแล้วอาจารย์มากเลยไม่ค่อยอยากจะอยู่กับอาจารย์อยู่ดีเสร็จแล้วมันก็จะเข้าอีเวนต์เป็นการฝึกวิชานะครับนายเอกถูกให้ย้ายไปอยู่ที่เขาเดียวกับเจ้าสำนักเลยเพราะว่าเจ้าสำนักบอกว่าให้เอานายเอกมาไว้ใกล้ๆตัวนะจริงๆเจ้าสำนักมีความหลงใหลในตัวนายเอกครับ เจ้านายเอกไว้ไว้ใกล้ๆตัวนายเอกเหมือนจะพอรู้สึกถึงพลังนะครับว่าเจ้าสำนักอาจจะชอบตัวเองเห็นว่ามันมีเจดีย์ปีศาจนี้อยู่ไปขอเจดีย์ปีศาจมาเจ้าสำนักด้วยความลุ่มหลงเนาะเลยให้เจดีย์ปีศาจไปนายเอกเอาเจดีย์ปีศาจมาแล้วเผลอทำตัวเข้าไปในเจดีย์ปีศาจทำให้เกิดรอยทำให้ปีศาจที่อยู่ในเจดีย์ปีศาจหลุดออกมามีมังกรกับปีศาจจิ้งจอกนั่นแหละมันก็จะเป็นอีเวนต์นะครับว่าปีศาจจิ้งจอกกับพระเอกออกมาแล้วอ้าวนายเอกจำกันไม่ได้หรอจะหาทางรื้อฟื้นความทรงจำของนายเอกนะครับตอนที่มีการแข่งขันเลยอันเนี้ยไปแข่งขันกันไปนายเอกแข่งชนะด้วยนะแต่ว่าหาเรื่องครับออกไปจากหุบเขาอีกแล้วไปถึงทะเลตะวันออกเลยเพราะว่ามันมีพลังมังกรอยู่ตรงนั้นกะว่าจะให้พระเอกไปอยู่ที่นู่นเพื่อให้พระเอกไปอัพพลังครับจะได้มาช่วยนายเอกรื้อฟื้นความจำจะเป็นอีเวนต์ว่าจะเจอมังกรอยู่ที่ทะเลตะวันออกต้องอยู่ในทะเลตะวันออกเพื่อที่จะฝึกพระเอกต้องฝึกปืนนายเอกก็ฝึกฝนจนบรรลุขั้นเซียนยิ่งใหญ่พลังเยอะแยะมากมายนายเอกกับพระเอกออกมานะครับขึ้นมาที่หาดปรากฏว่าไปเจอกับเมืองเมืองหนึ่งเป็นอาณาจักรมนุษย์นะแต่ว่าฮ่องเต้เหมือนถูกพลังมารเข้าสิงนายเอกของเราไปช่วยทำให้ฮ่องเต้หายได้ปรากฏว่าพลังมารฮ่องเต้คือเป็นคนของสำนักนักพจมารคนนั้นนั่นแหละครับอ๋ออันนี้เล่าข้ามไปจริงๆแล้วจะมีนักพจมารอีกหนึ่งคนนะครับที่ร่วมเดินทางด้วยนักพจมารไม่ใช่คนที่มาเกี่ยวนายเอกครับแต่ถูกส่งมาเพื่อที่จะจับนายเอกนั่นแหละแต่ว่าสู้กับพระเอกกับปีศาจจิ้งจอกไม่ได้ถูกจับเป็นเชลยต้องติดตามไปที่ทะเลตะวันออกด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกันก็จะเกิดความผูกพันกันนะครับแต่ว่าตอนที่อยู่ทะเลตะวันออกอ่ะปีศาจจิ้งจอกนักพจมารกับน้องจิ้งจอกไม่ได้เข้าไปฝึกตัวด้วยนายเอกให้ออกมาก่อน แล้วนายเอกก็อยู่กับพระเอกไปพอช่วยพลังฮ่องเต้อะไรเรียบร้อยแล้วครับทุกคนกลับมา reunion กันเนาะจะมีพระเอกนายเอกนะปีศาจจิ้งจอกนักพจมารน้องจิ้งจอกเสร็จแล้วพี่ใหญ่กับพี่รองออกมาตามหานายเอกนะเพราะว่าหานายเอกไม่เจอ ส่วนนายเอกนะครับอยู่ๆแม่ทัพที่เจอนายเอกใช่ไหมวาดรูปนายเอกเก็บไว้เพราะเป็นเซียนก็อยากจะเก็บรูปเอาไว้เพราะว่านายเอกดูดีมากเอาไว้บูชาปรากฏว่ารูปเนี้ยศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองไปเจอเข้าเลยไปเก็บมานะครับผมถามว่าได้มาจากใครแม่ทัพบอกนะครับว่าอ๋อเป็นของเซียนคนหนึ่งที่มาช่วยฮ่องเต้นะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือนักพจน์มาไปได้รูปนี้มาครับแล้วดูดนายเอกกับมังกรแล้วก็ปีศาจจิ้งจอกเข้าไปในรูปภาพเพราะมันเป็นวิชาลับของสำนักมารแล้วก็พาตัวเองกลับไปที่สำนักมารครับเพื่อที่จะเอาไปรายงานหัวหน้าของตัวเองเพราะว่าในร่างของนักพจน์มารมีอาคมบางอย่างอยู่ที่ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนหรือทรยศจะตายทันทีนะครับ นักพจน์มารต้องพาทั้งสามคนมาซึ่งนายเอกสามารถทะลวงรูปออกมาด้วยพระเอกออกมาปีศาจจิ้งจอกออกมานะครับจากนั้นสู้กันเป็น special effect จนทุกอย่างจบไปนะครับผมเจ้าสำนักของพรรคมารก็ตายไปคนของสำนักเซียนมาช่วยด้วยนะแต่ว่านายเอกไม่ยอมกลับไปครับทำให้ศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองตกอยู่ในภาพลวงตาแล้วก็ให้เจ้าสำนักสัญญาว่าจะไม่มาเข้าใกล้ตัวเองอีกนะเจ้าสำนักก็ยอมครับเพราะว่าใจอะชอบนายเอก ส่วนศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองติดอยู่ในภาพลวงตาที่นายเอกสร้างขึ้นคือเป็นของชาติที่แล้วย้อนให้ดูเลยว่าพี่ใหญ่กับพี่รองว่านายเอกนะพี่รองขักขานายเอกด้วยนะศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองอาข้างกันไปครับเสร็จแล้วศิษย์พี่สามมาด้วยอาจารย์ก็มาด้วยเพื่อที่จะขอเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในทั้งสี่คนสำนึกผิดมากที่เห็นในภาพลวงตานั้นมันคือที่ตัวเองเคยทำทำไมถึงใจร้ายกับนายเอกได้ขนาดนั้นจบเรื่องไปนะครับส่วนนายเอกไปมีความสุข happy ending อยู่กับพระเอกครับเขาก็จะไปได้กันนะเป็นพระเอกกับนายเอกอยู่ด้วยกันไปจะมีปีศาจจิ้งจอกอยู่ด้วยคือกลับไปอยู่ที่เมืองปีศาจกันไปนะครับ แล้วจะมีเป็นความสวีทวีวีกันจนมีลูกมังกรออกมานั่นเองอันนี้จะประมาณนี้จบสามเล่มนะครับผมโดยหลักๆเส้นเนื้อเรื่องจะประมาณเนี่ยเท่านี้นะครับส่วน detail มันจะมีเยอะมากแนะนำให้ไปลองหาอ่านกันสนุกมากครับเรื่องนี้คืออ่านแล้วมันจะแบบอ๋อ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อนะแนะนำให้ลองหาซื้อหาอ่านกันดูได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบยังไงสำหรับวันนี้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรา spoil หรือรีวิวนิยายเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามา spoil และรีวิวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ